อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Rides ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการทหารและยานพาหนะสุดล้ำ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก ที่ชื่อว่า DFZF ซึ่งกำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในวงการอาวุธยุทธศาสตร์ทั่วโลก DFZF สองพันยี่สิบหก เป็นขีปนาวุธนำวิถีระยะไกลที่ถูกออกแบบมาเพื่อความแม่นยำสูงในการทำลายเป้าหมายทั้งบนบกและในอากาศ โดยมีเทคโนโลยีขั้นสูงในการควบคุมทิศทางและระบบนำทางแบบอัตโนมัติรุ่นล่าสุด DFZF ถูกพัฒนาด้วยวัสดุผสมเบาน้ำหนักเพื่อเพิ่มความเร็วและการพุ่งทะลุอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมคเจ็ดซึ่งถือว่าเร็วกว่าเสียงถึง เจ็ด เท่า และสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะไกลกว่า หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ DFZF คือระบบนำทางแบบ จี เอ็น เอส เอส ผสมผสานกับ Inertial Navigation System ซึ่งช่วยให้การเล็งเป้าหมายแม่นยำแม้ในสภาวะแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนสูง ส่วนประกอบของขีปนาวุธรุ่นนี้มีหัวรบอเนกประสงค์ที่สามารถติดตั้งได้ทั้งหัวรบธรรมดาและหัวรบพิเศษ เช่นหัวรบเจาะเกราะหรือหัวรบแรงระเบิดสูง ทำให้สามารถปรับใช้งานได้ตามความต้องการของภารกิจ อีกทั้งยังมีระบบต้านการถูกสกัดจากระบบต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม ทำให้ยากต่อการสกัดกั้นในระหว่างพุ่งเข้าหาเป้าหมาย ในด้านของเทคโนโลยีการผลิต DFZF ถูกสร้างด้วยการใช้ระบบ เอ ไอ ช่วยในการวิเคราะห์ทิศทางลมความเร็วเป้าหมายและรูปแบบภูมิประเทศเพื่อให้การโจมตีมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ด้วยระบบเซ็นเซอร์หลายตัวที่ติดตั้งอยู่รอบตัวขีปนาวุธ ทำให้สามารถรับรู้และปรับเปลี่ยนเส้นทางได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติด้านความสามารถของขีปนาวุธในยุคปัจจุบัน ขนาดของ DFZF อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เมตร น้ำหนักรวมทั้งหมดกว่า เจ็ด ตัน สามารถบรรทุกหัวรบที่มีน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม จุดส่งออกสามารถใช้ได้ทั้งจากฐานปล่อยบนพื้นดินและจากแท่นปล่อยเคลื่อนที่ ซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการใช้งาน และลดโอกาสในการถูกตรวจจับโดยศัตรู จากการทดสอบล่าสุด DFZF สามารถเข้าทำลายเป้าหมายจำลองได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพแวดล้อม รวมทั้งการโจมตีในภูมิประเทศภูเขาสูงและทะเลทราย สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพระดับสูงที่กองทัพใดก็ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Rides เพื่อรับชมรีวิวเทคโนโลยีล้ำยุคเกี่ยวกับยานยนต์และระบบอาวุธที่น่าทึ่งแบบนี้อีกมากมาย แล้วเจอกันในคลิปหน้า